อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ วันนี้มากันเจ็ดคนโอ้โห เต็มลำเรือนะครับพร้อมแล้วลุยเลยกันเลยดีกว่านะครับ แน่นๆเลยบอกแน่นๆเลยแน่นๆเลย สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับกับ บ้านขุนสมุทรจีนนะครับที่แถวอบตแหลมฟ้าผ่านะครับมาซ้ำแมตช์ที่สามแล้วนะครับ แมตช์แรกก็โอเคแมตช์ที่สองโอเคนะครับแมตช์ที่สามก็ขอมาซ้ำสักครั้งนะครับ อ่ะรอลุ้นกันนะครับขอจัดเตรียมของพร้อมที่จะตกอ่ะ กับอีกหนึ่งแมตช์นะครับสำหรับแมตช์ตกกระพงนะครับวันนี้ก็มาซ้ำเป็นแมตช์ที่สามนะครับก็ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้แมตช์แรกก็โอเคอยู่ได้สิบกว่าตัวแมตช์ที่สองก็น่าจะประมาณสัก สี่ห้าตัวแมตช์นี้ก็ต้องซ้ำเป็นแมตช์ที่สามนะครับก็ยังติดใจนะครับ รอลุ้นกันนะครับ
โดนแล้วโดนแล้วไปไหนแล้ววะ มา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  โอ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยใหม่ช่วยด้วย Help me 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 ตัวนี้น่าจะใหญ่ครับ อย่าไปกระชังนะ อย่าไปกระชังอย่าไปกระชัง โอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ ไปไปทางนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพันเข้ามา โอเค โอ้ย โอเคนะครับ
หมด
ไอ้ยะ อ่า โอเคนะไซส์ประมาณสักห้าโลได้นะ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน โอเคนะครับพอได้นะครับสำหรับแซมซ้ำแมตช์ที่สามนะครับน่าจะประมาณสัก สี่ห้าโลได้อยู่ห้าหกโลประมาณนั้น แต้มแรกประเดิมด้วยประมาณสักห้าหกโลนะครับ เดี๋ยวจะไปฝากพี่สาวที่บ้านที่อุทัยนะครับ อยากให้พี่สาวได้กินนะครับแต้มแรกนะครับสุดยอด
คอยแล้วเฝ้าคอย วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะครับ และวันนั้นก็ไม่เหมือนวันนี้ <laughs> วันนี้แต้มเดียวตอนเช้าและก็เงียบกริบ ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยครับ ก็คาดว่าวันนี้ก็น่าจะได้แต้มเดียว รอลุ้นกันต่อไปนะครับ <laughs> ต้องโชว์นะ <laughs> แต้มที่สองนะครับ ตีเบ็ดทิ้งไม่ไกลหน่อยนะครับ ต้องวิ่งไปอัดตะไกลเลย ไม่ทันได้หันกล้องไป แต้มที่สองแล้วนะครับ <laughs> กล้องวิ่งตามไม่ค่อยทันนะครับ วันนี้กล้องไม่ค่อยจะทำงานแล้วก็เลยกล้องตามไม่ทันนี่แต้มที่สามแล้วนะครับ จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องเก็บของก่อน เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานของเราวันนี้กันนะครับ รู้สึกว่าจะได้ไซส์ big big อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็อ่าไซส์ประมาณสักโลกว่าอีกสองตัวนะครับ สรุปแล้ววันนี้ได้สี่แต้มนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ happy happy แมตช์ที่สามนะครับสำหรับตกกระพงที่แหลมฟ้าผ่าแถววัดขุนสมุทรจีนนะครับ สี่แต้มนะครับ big big ทั้งนั้นครับ ตัวแรกก็น่าจะประมาณสักสี่ห้าโลได้ ตัวที่สองก็ประมาณสามสี่โลก็ไซส์โลกว่าสองตัวนะครับ เล็กๆของเราไม่นับนะครับ ก็ยังไม่ติดกระติกอยู่สักสองสามตัว ก็สำหรับวันนี้ก็ยัง happy เหมือนเดิมนะครับซ้ำแมตช์ที่สามใจดีนะครับ แถมหอยให้หนึ่งโล เอาไปเป็นกับแกล้มตอนเย็นนะครับที่บ้าน <laughs> ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสำหรับวันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังโอเคอยู่สำหรับมาซ้ำแมตช์ที่สามบ่อกระพงแถวแหลมฟ้าผ่าวัดขุนสมุทรจีนนะครับ ก็ยัง happy อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังได้สี่ห้าแต้ม ก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้อง bye bye กันนะครับห้าโมงเย็นแล้วกลับบ้านกันนะครับ บ๊ายบาย